จริงไหมฮะ
จริงครับ เพราะว่า
อุ้ยคุณทำทำอย่างนั้นได้ยังไงอะเอิร์ธ
มิกก็ ก็เป็นเป็น feel แบบว่าพักพักเที่ยงของกองอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็จะแบบเราหาอะไรเล่นกันแบบพอผ่อนคลายดีกว่า ผมก็เลยแบบว่าเห็นมิกมิกอะเขาชอบวางมือถือแบบ ไม่ค่อยเป็นที่ เออเท่าไหร่
นี่แน่
เออแต่ครั้งนั้นอะเราเห็นโอ้โหล่อตาล่อใจมากก็เลยรู้สึกว่าอ่ะลองแกล้งเขาซะหน่อยให้มีเสียงหัวเราะในกองอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ก็เลยเอาไปซ่อนโดยผู้จัดการของพี่คิดก็คือช่วยหาด้วย
เออลามไปถึงผู้จัดการผู้จัดการผมก็มาช่วยหาด้วย เพราะทุกคนทุกคนก็เข้าใจว่าหาย
เอาทุกคนในกองช่วยกันหา
ใช่ช่วย
จริง
เออ
กันหา
แล้วคุณ
แล้วแล้วผมก็ถ่ายไปก็ ไหลสั่นไหลโยกไป ใช่จนพี่จนจนจนแบบว่าผมเอาไปซ่อนเองแหละเพราะว่าเห็นพี่บุ๋มพี่แบบผู้จัดการพี่คิดบอกหาหาไม่ได้หาไม่เจอช่วยหาแบบโอ้โหนานมากผมบอกพี่บุ๋มครับ ผมเอาไปเอง แล้วเขาว่าไอ้เอิร์ธเอ้ยผมเอาไปเองไป
แต่ก็ยังไม่เฉลยป่ะ
เฉลย
เฉลยเลยป่ะเฉลยเลยเอา
เฉลยว่าผมเอาไปเอง
เออแล้วคุณมิกทำได้อย่างนั้นเลยแล้วตอนนั้นยังไงฮะ คุณทำไงกับเขา
แกล้งทำดีตัวอะไรอ่ะ
แจ้งตอนไหนอ่ะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งผมไม่เคยแกล้งเขาหรอก
เออน่าเกลียดเนาะอืม
เออติดกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
เออ จริงหรือไม่ที่
โอ้โห อย่าติดเลยมันอายเขาเนาะ
เออครับจริงหรือไม่ที่คุณเอาโทรศัพท์มิกไปเพราะคุณอยากจะเช็คโทรศัพท์เขาฮะ
ผมไม่รู้หรอกว่ารหัสของเขาคืออะไรเช็คได้ยังไงเรา
อ๋อ
มีแต่ของเขาที่รู้รหัสของผม แค่นั้นแหละ
จริงหรือไม่ฮะที่คุณรู้รหัสเขา
รู้
อ่ะโอเค จบจบเรื่องจบเรื่อง
ต่อ